หลังจากคลิปที่แล้วผมได้จัด 10 อันดับรถซิ่งสาย JDM จาก Fast and Furious ไปแล้ว วันนี้ผมก็จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของมหากาพย์ทีมซิ่งอีกครั้ง กับรถซิ่งในจักรวาล Fast EP 1 สำหรับ EP แรกนี้จะเป็นการรวมรถซิ่งทุกคันใน Fast and Furious ภาค 1 มันเริ่มคันแรกด้วยฉากซิ่งที่ติดตาตรึงใจแฟนหนังหลายๆคน กับฉากปล้นรถบรรทุกตอนต้นเรื่อง Honda Civic EJ1 ปี 1993 รถซิ่ง 90 ขวัญใจวัยรุ่นเมกา พี่ดำทมินคันนี้มากับเครื่อง B18 vtec Turbo ใส่ part ของ v e d Style ผสมกับ w i s Racing คันที่ 2 เป็นคันไหนไปไม่ได้นอกจาก Mitsubishi Eclipse ปี 1995 เขียวจี๊ดคันนี้มากับเครื่องยนต์รหัส 420A 2.0 ลิตร Double Overhead Camshaft ไม่เลวเท่าไหร่สำหรับ 10,000 เหรียญ แต่ก็ยังสู้รถของดอมไม่ได้ นั่นก็คือ RX-7 FD3S ปี 93 ที่มากับชุดแต่ง Veilside C2 และหางหลังคาร์บอนไฟเบอร์ของ Veilside จัดเต็มด้วยเครื่องสูบหมุนอย่าง 13B REW 2 โลร้อยพาม ไม่ใช่ครับ 2 โรเตอร์ 1,300 ซีซี เทอร์โบคู่ ท่อ ID จากบิดโมบวาวบิด อินเตอร์คูลเลอร์บิด ท่อไอเสียก็ของบิดเนอร์สเปค ปั๊มติ๊กคอสโม 20B คอยแยก MSD ฟอนต์ไป Mazda ทิกพ่วงโดยกล่อง Apexi Power FC กับน็อตอีก 4 ถังจิ๋ว รีดแรงมาได้สูงถึง 330 ตัว ชุดใหญ่ไฟกระพริบขนาดนี้ คันที่ 4 Honda Integra DC2 ปี 96 ของเอ็ดวิน หนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน Pink Slip ครั้งนี้ B18C 2 ลิตร 4 สูบ Double Overhead Camshaft กรองอากาศ Ram Air Header DC Sport ท่อไอเสีย DC Sport Oil Cooler จากเกรดดีสายหัวเทียน New Speed สายเหลือง คอยแยก MSD Sprocket Cam AEM และ Clutch XCD สุดในรุ่น
บี้มันให้กระจุย ไม่ มอนิกา
อีกหนึ่งคันที่เข้าแข่งด้วย Honda Civic EJ1 สีขาวที่มากับชุดแต่ง Wiz Racing ของอาตีน้อย แข่งก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นเกมอ่ะ คันที่ 6 Ford F150 SVT Lightning รถกระบะคันเดียวในหนัง ซึ่งเป็นรถที่ไบรอันใช้ขับเป็นประจำ Daily Use ขับไปทำงาน ขับไปจีบหญิง ขับไปให้ตำรวจจับ
หน้าก็หารถ
คันที่ 7 ถึง 10 จะเป็นรถของเดอะแก๊งเรานั่นเอง คันที่นำมา Nissan 240 SX ปี 97 ของเลตตี้ คันที่ตามมา GTR R33 ปี 95 ของ Leon คันที่ 3 Nissan Maxima A32 ปี 99 ของ Vince และปิดท้ายด้วย Volkswagen Jetta ปี 95 ของ Jesse มาดูกันว่า 240 SX ของ Letty แต่งอะไรไปบ้าง ชุด part Seal Body Kit วิงหลังมีเนียม Wiz GT เครื่องยนต์ตัวแรงรหัส SR20 DET Blow Off Valve จาก Super Sound ท่อไอเสียเลดจาก Nerspec R ในงาน Race War เลตตี้ใช้เจ้านี่ลงแข่งกับ RX-7 เพื่อกินตัง กดนอสจีเดียว หายไปเลยชนะไปแบบชิวๆ มาดู 33 ของ Leon กันบ้าง กับเครื่องยนต์รหัส rb26dett Twin Turbo กรองอากาศ รางหัวฉีด Regulate Intercooler ทั้งหมดใช้ของ HKS ส่วน A32 ของ Vince ก็แต่งไปไม่น้อยเหมือนกัน ชุดแต่ง Stilen Body Kit มากับเครื่อง V6 3.0 ลิตร พ่วงด้วย Supercharger จาก Stilen Vortex ท่อ ID downpipe และท่อไอเสียก็จาก Stilen มาต่อกันที่ Jetta เครื่องยนต์ V6 ของ Volkswagen กับชุดแต่ง Wings West Body Kit Jesse ใช้เจ้านี่ลงแข่งใน Race War ด้วยเหมือนกัน เขาได้ลงแข่งกับ S2000 ของ Johnny Tan ตัวแสบ ซึ่งแต่งมาเต็มมาก คาดว่าไม่ต่ำกว่า 100,000 เหรียญ part รอบคันกับวิงหลังของ w e l s i Millennium เครื่องเดิมๆ F20C ถูก swap ออกด้วยเครื่อง SR20 จาก Nissan พ่วงด้วย supercharge จาก Comtech Novi ผลการแข่งขันก็คงเดากันได้ไม่ยาก จอห์นนี่ทานชนะ ตี้ขับรถหนีไปเฉย ต่อมาคันที่ 12 ก็ไม่ใช่ของใครที่ไหน Honda Integra GSR ปี 94 ของ Mia Toretto ไม่ได้แต่งอะไรมากมาย เน้นเดิมๆ เพิ่มเติมคือสไตล์การขับที่โคตรจะเร้าใจเฮียไบอันเลยทีเดียว เจ้า Honda Civic EG 3 ประตูคันนี้นั่นเอง รถคันนี้เป็นรถของเฮกเตอร์ ผู้จัดการแข่งขันรถหลังถนน ที่มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน Wide Body Kit ของเทคนิค กันชนหน้าใช้เป็นของ Wellsite Series 2 หางหลังใช้ของ Bomex Mid Wing ของ Mugen ที่สำคัญคือแม่งยัดล้อขอบ 18 เข้าไปด้วย เก็บทรงไม่ค่อยอยู่จริงๆเลยคันนี้ คันต่อมาถือว่าเป็นคันพระเอกในหนังเลยสำหรับเจ้า Supra Mark 4 ที่แต่งโดยโดมินิก แต่ขับโดยไบรอัน แต่จริงๆแล้วในทางทฤษฎีเป็นรถของโดมินิก งงกันไหมครับ ผมก็งงเหมือนกัน ด้วยเครื่องยนต์ 2jz gte 6 สูบแถวเรียง 3.0 ลิตร ผูกโบของ T66 Turbonetics พร้อมของแต่งจาก Grady อีก ก็กินซุปเปอร์คาร์อย่าง Ferrari F355 Spider ไปได้อย่างสบายๆ และมาถึงคันสุดท้าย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 ทำไมต้องมี Echo กับ Dodge Charger RT ปี 1970 ของพ่อดอม ด้วยเครื่อง V8 ขนาดใหญ่ของ Chrysler 426 Hemi พ่วงด้วย Supercharger จาก BDS สามารถรีดแรงม้าได้สูงถึง 900 ตัว สุดยอด แรงจนยกล้อหน้าได้แบบสบายๆ ขนาดดอมที่ว่าโหด ยังกลัวที่จะขับมัน และฉากสุดประทับใจของเจ้านี่ก็คือ ได้แข่งกับ supra ใน จบไปแล้วครับกับการรวมรถซิ่งใน Fast and Furious ภาค1ใน EP นี้ ก็ขอขอบคุณมิตรรักแฟนหนังทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอด ก่อนจากกันไป บอกผมหน่อยครับว่าเพื่อนๆ ชอบรถซิ่งคันไหนที่สุดใน Fast and Furious ภาค1ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกเรื่องรถสุดมันกว่าใคร ที่เดียวที่อลอลอซอ Error Racer พิมพ์ Error ภาษาอังกฤษ ส่วน Racer ก็ภาษาอังกฤษเหมือนกัน
Okay. Yeah.